โอ้ยบรรยากาศหนาวๆครับผม
เห็ดกอเนาะ
เห็ดกอครับดอกแรกแห้งมันครับผม
ดอกแรกแหกมันเป็นเห็ดแดงกอจ้า
โอ้ ยออกดินแห้งๆครับผมอืมนี่เด้อครับผม
อ้าว
หลายดอกอยู่ครับผม
จุ่มนี่สีคือๆเนาะ
จุ่มนี่คือครับผมอีกครับสอง
จ้า
สี่ห้าหกดอกครับอยู่นี่ เอาเก็บเลยครับเก็บเลย
ดอกนี้ไม่ขี้เข็นนะจ้าสวยจ้าเนาะไอ้
สี่ดอกเลยครับ
บ่คิดว่าสิพอ
อืมแพ็คคู่
ว่าดอกเดียวแท้ดอก
แดงดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามธันวาคมปีหกหกจ้า เมื่อกี้ก็พอกี้ก็พาเขาไปหาเห็ดคือเก่าละค่ะ วันนี้พอกันบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องเนาะ
หนาวสุดๆครับมื้อนี้
หนาวก็เมื่อวานอีกเนาะ
แม่นครับผม
แต่ขึ้นยาวใส่สองโตเลยเด้อ ใส่หมวกอีกค่ะหนาวค่ะ
ครับผม
ขับรถมาเย็นแห้งเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เมื่อกี้ก็พอกิ๊กมาพิกัดปลาลางบ้านน้องเมกเด้อค่ะตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับผม
ก็จักสิมีเฮ็ดหยังให้เฮาเก็บเนี่ยกับบ่ทันฮู้ล่ะจ้ะไปตามลุ้นตามชมเบิ่งค่ะ
ครับ
ลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิได้สิมาอันบ่เนาะจ้ะในอากาศหนาวๆนี่จ้ะ บ่ได้ขึ้นไปตามเฮ็ดบดเฮ็ดลมเด้อจ้ะพี่น้อง ออกบ่ทันหลายแล้วแม่กิ๊กว่าดอกน้อยน่าจะบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ก็พักขาไปนำละค่ะ มื้ออื่นจังสิไปตามเบิ่งจ้ะวันนี้ไปลุ้นไปชมกันเมื่อกี้ค่ะว่าสิได้สิหมานบ่นะจ้ะไปกันจ้า
ไปนะครับผม โอ้ยบรรยากาศหนาวๆครับผม
เห็ดกอเนาะ
เห็ดกอครับดอกแรกแห้งมันครับผม
ดอกแรกแหกมันเป็นเห็ดแดงกอจ้า
โอ้ยออกดินแห้งๆครับผมดอกยังงามๆอยู่ครับ
ดอกเห็ดบ่แห้งหลายๆดอกเห็ดสุ่มเด้อ
เว้าจนสั่นพี่น้องอากาศเย็นหลายมื้อนี้ครับผม
ขนาดสวยแล้วเนาะ
เอาตัวนี้สิจับด้วยครับผม
โอ้ กับข้าว
<laughs> นี่ครับดอกแรก
แหกมัน
แหกมันงามๆครับผมไปหาต่อครับผม โอ้ยดอกสองเป็นเห็ดแดงหนาเด้อครับผม
แดงนาจ้ะ
รอเห็ดแดงหนานํครับผมมื้อนี้
เห็ดแดงนาเลยค่ะอันนี้ของวันที่ยี่สิบสามธันวาหกหกด้วยจ้า
อ้าวมันบานอยู่ครับ
ปลานี่เฮาบ่ได้มาสามมื้อนี่เนาะมื้อมาที่สามเนาะปลานี่เนาะ
แม่น ดอกหวานๆครับ
จ้ะ เห็ดหายากไปเด้อจ้ะพี่น้องบานก็เอาจ้ะ บานงามเลยจ้ะ
อืมเห็ดกำลังแตกกำลังแตนหมดแล้วครับผม
อากาศแห้งแห้งเลยดิไอ้
แม่น
นี่จ้ะ เมื่อกี้ยังหนาวแห้งเลยนะเมื่อกี้
<laughs>
หมวกกับว่าใส่ เราว่าแต่สิบ่มีจูบมีอยู่ตัวนี้
เนาะกำลังผลขึ้นมาใหม่ก็มีครับ อืมบานเลยครับผม
จ้ะ หาอย่างแห้งพวกกี้ว่าสิได้พวกแกงมาเนาะมานี่จ้ะพี่น้อง
บาน
เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆสิบ่พอแกงบ่เนาะพี่น้อง
อืม โอ้จุ่มงามครับผม
จุ่มงามก็ยังมีอยู่ตัวนี้ อีกอันนึงอ่ะ ต่อกันหัวแต่เห็นต่อกันนี่ล่ะ จ้ะ
อีกบานหนึ่งเมื่อกี้
ได้ได้
อืมมันบานเลยจุ่มบ่เนี่ย
จุ่มอยู่ถือว่าจุ่มนี่จ้ะแบบนี้
ว้ายจุ่ม
จ้ะ
อืมจุ่มครับผม
บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่หนาวบ่เนาะจ้ะบ้านแม่กิ๊กมาหนาวแท้บัดนี้
<laughs> อากาศเริ่มหนาวแห้งเนาะ
หนาวจ้ะ
หนาวกว่าคุมื้อนะครับมื้อนี้นี่จุ่มน้อยๆ
หนาว สิบ่เห็น
อืม นี่ครับอีกดอกนึงครับผม
งามเท่าไหร่
งามอยู่ สวยครับผม อีกดอกนึงขาไม่คิกนะ
อะไร
นั่นนั่น
อ๋อ
ยามมื้อเช้าจั่งใดจะมีลมเนาะพี่น้องเนาะ
หนาวลมเนาะ
<laughs> หนาวลมพร้อม
อากาศก็หนาวลมก็พอลม อ๋อ
จุ่มก็มีครับ
ถ้าดินบ่แห้งเก็บไปเรื่อยๆเลยน้อยๆฮอดปีใหม่กัก
เรื่อยๆอยู่เนาะ <laughs> โอ้ดอกสวยๆเลยครับดอก บานงามครับ
จ้ะ
อืมดอกบานงามครับผม
จ้ะ
อืมเพิ่งเพิ่งสาดเนาะ
เฮ็ดผึ้ง แม่นจ้ะเฮ็ดผึ้งสายเฮ็ดผึ้งหน้าห่อจ้ะพี่น้อง
เพิ่งสาด อืม นี่เฮ็ดหยังบัด
อันนี้เห็ดผึ้ง โอ้แต่ว่าดอกนี้เหี่ยวแห้งบ่ดอกอ้าย
เอาบ่ได้เนาะ
จ้ะ อ่าเนาะอ้าย
อืมสี่ดอกเลยครับ
บ่คิดว่าสิพ้อแบบนี้พี่น้องดินแห้งแห้ง
เป็นจุ่มเลยเนาะ
หนึ่ง <laughs> แม่นจูมพร้อมแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ อ่าเมื่อกี้นึกว่าสิเบิดสุดไปแล้ว ยังมีจูมอีกแต่ว่ายังมีอนาคตด้วยนี่อ้าย
แม่นเรื่อยๆอยู่เนาะเอา
ทั่วก้นตาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องไปตาได้แกงอยู่จ้ะ
เนาะ
จ้ะ มีอีกดอกนึงอ้ายดอกบาน
อืม บานก็อยากแข็งแหน่จักหน่อยล่ะครับ
แห้งก็ได้อยู่อ้าย
แข็งอยู่เนาะ
ท้องเพิ่นขาวอยู่เพิ่นแดงแต่
ขอเพิ่นเนาะ
ว่าเพิ่นแห้งแดดแม่นจ้ะ
ไว้ปกอยู่นี่ครับผม
แม่นมันบ่อ้ายนี่
คิดว่าอยู่เห็ดแดงๆนะ
เนาะ นี่ก็แม่น
แม่น
นี่จ้ะ
เอาพอได้เล็มอยู่ครับ
พอได้เล่มไปแกงเนาะ
หนาวๆครับผม
อีกอีกอีก อึ๊บว้าแดงงามเลยตัวนี้อ้าย
แม่นครับ
อีกจ้ะ ผลอีกอ้ายอยู่ไหน
เอามาเลยเมื่อกี้
จ้ะ งามอยู่เนาะ
แม่นครับ อืม
อีกจ้ะ
โอ้ดอกงามๆอีกครับผม
ซูมดีจ้ะเนาะ
สมดีอยู่ครับ
อีกดอกนึงอ่ะ
เห็นละ โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง แดดก็แดดบ่แห้งครับผมหนาวๆนี่ แดดอ่อน
ถ้าหนาวอ่ะเราจะต้องการแดดบ่
ๆแม่
แดดก็บ่มา
<laughs>
จ้ะ
โอ้ดอกครับผม จุ้มจุ้ม
จ้ะ
ครับผมแล้วบนนี้แตกเนาะ
หนาวหลายเลยเด้ออ้าย
เนาะ
คนยังปากเตะเปิด
<laughs>
เอ้ายังมีตูมตูมจ้ะ
แล้วเล่มไปเล่มมากอะ
สิได้แกงเนาะ
เห็นเรื่อยๆ แม่นครับ
จ้ะ จ้ะ
โอ้จุ่มสวยครับผม จุ่มงามอยู่เนาะ
สวยสุดๆจ้า บานก็สวยจ้า อีกจ้า
โอ้บ่ได้
โอ้บ่ได้สบายเป็นเชื้อไป
อืมจุ่มสวยเลยครับผม
ยังมีจุ่มสวยอีก แต่ก็ห่างแล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้ะหนึ่งบาน
อืม เอาครับผมนี่จุ่มครับผม แต่ก็ให้งามกับบ่งามแห้งปานใดเนาะมื้อนี้
จ้า
นี่ครับผม
อีกจ้า บานหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อีกจ้า
ดอกแดงดีเนาะ
จ้ะบ่แห้งเลยอ่ะยังซุ่มๆเลยจ้ะ
ดอกซุ่ม อีกดอกหนึ่งครับผม
โอ้ยน้ำอมลกโคกหน่อยเนาะ
แม่นครับเป็นเห็ดละหมอกก็ว่าได้ครับผม
จ้ะพี่อีกกับแม่กิ๊กเห็นได้อีกดอกนึง
เห็ดปลายฤดูหนาวโอ้ต้นฤดูหนาวครับผมโอ้ผิด <laughs> สามบ่
โอ้ยสามผู้ตัวอ่ะ ว่าเห็นดอกนึงสามผู้เด้
ใช่ละเนาะ
นี่เด้
โอ้เอาหนึ่งดอกนี้ก่อน อืมจุ่มงามเลยครับนี่
หนึ่งเห็นได้ดอกนึง
นะครับ ยังพอได้เล่มอยู่ดอกครับผม
สองสี่อีกดอกนึง เลยแต่ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ
อืม แม่นครับ
บ่ใหญ่ก็จัดพี่เนาะ ปลายฤดูแห้งแล้วเนาะ
แม่นครับผมปลายฤดูการเก็บเห็ด
อีกจ้ะโอ้ขาเพิ่นงามๆด้วย
อืม อืมสองสามดอกไปอยู่เนี่ย
จ้ะ
นะ
อีกข้างในจ้ะ
เอามาได้ไม่คิดแต่บ่
โอ้ยบ่ได้สบาย
เปื่อย
บ่ได้แม่นเป็นเชื้อเบิดสองดอกเลยโอ้ดอกนั้นจะสิได้บ่ได้บ่ เห็นบ่
พวกนี้ครับ
โอ้ดูค่ะ
เอาได้ไหม
โอ้ยบ่ได้คือกันถ้าบ่ได้มาสามมื้อ อืมดอกนี้
เอาได้เนาะ
ได้ ได้จ้ะ
โอ้ทองขาวจนพูนเลย
ขาวจูนพูนเลยจ้ะ
โอ้มีบานไหมครับ ที่สวยครับ
ปึ๊บ จ้ะ อีกไอ้
อืม
นี่จ้ะ
นี่กับบานงาม
อู้ขาเพิ่น
ขายาวดีเนาะ
จ้ะ ข้างเจ้า
เอาในอุ้มโลกหกนะครับ
จ้ะ
อืม
ไอ้ตองปกไปอีกดอกนึงจ้ะ
<laughs>
จ้ะ
โอ้แดงไปบ่อยเลยครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ อันนั้นดอกบานจ้ะ เห็นบ่ละ อู้ขาใหญ่ท้องขาวจ้ะ
เอาเห็ดผึ้งดำ
ได้บ่เนี่ย
ลงเหลือมาจากไหนเนาะครับบัด
บ่ได้แล้วอ้าย
โอ้ บ่ได้เนาะ ดอกนั้นด่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เนาะ
เหี่ยวแล้วค่ะ
อืมว่ายเนาะ
แบบหน้าเพิ่นขึ้นล่าเพิ่นว่ายไปเลยนะพี่น้อง
อืมนึกว่าจะได้สามดอกซ้อนกันเอ้าเป็นเสื้อต่อไป
โอ้ย เป็นเชื้อเป็นเชื้อ
ปีหน้าเจอกันใหม่ เอาดอกนี้บานครับผมเห็ดกอ
แดงกอค่ะ
อืมแต่ว่ายังทองขาวอยู่เนาะดอกยังสุ่มเนาะนี่เนาะ
จ้ะ ซุ่มจ้ะซุ่มดินยังซุ่มหมองไหนนี่
อืม อ๋อครับพี่น้องไม่คิดสวยออกมาแล้วก็ ถอดเสื้อแขนยาวออกนะครับตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งครับผม ตัวแดงออกครับผม
ถอดสีแดงออกแล้วจ้ะถอดสีแดงออกแล้วเริ่มห่อนนี่แหละจ้ะเริ่มอุ่นบ่แม่นเริ่มห่อน <laughs> บ่ห่อนดอกพี่น้องอากาศเย็นสบายเลยจ้ะตอนนี้
แม่นครับผม
แต่ว่าใส่เสื้อลายตัวก็ห่อนอยู่เนาะ
แม่นครับผม
อ๋อยังมีดอกจมๆอีกหน่อยมองนี้ก็ได้
เนาะ
จ้ะ
แต่ไปต่อเลยครับผม อืม
หลอดลงหลอดลงไอ้เอ้ย
เริ่มน้อยลงไปเรื่อย
จ้ะ อ๋อขอมาดอนนี่เมื่อกี้พอท่านเห็นเห็ดจ้ะนี่แต่พอกี่เห็น
<laughs> เห็นลายดอกเลยครับ <laughs> มันสนหน่อยๆเด้
โอ้
แป๊บๆ
พอกี่โอ้สองไอ้ไอ้สอง
โอ้สอง อืมสอนกันสองเนาะ นี่ครับผม อืมแพ็คคู่
นึกว่าดอกเดียวเนาะ
เนียนครับ
โอ้หมานตัวนี้พอกี่
<laughs> เนียนนะครับแต่ว่าก็
โอ้ บานแล้วเนาะ
บานแล้วครับ
จ้ะ
นี่ครับผม
กินหลายคักจ้ะ
อืม
ป้าดพอกี้เห็นดอกนี้มางามแต่ปานนี้พี่น้อง
ติดตลอดอยู่เนาะ
ชุ่มชื่นไม่แห้งเลยจ้ะ
อืมดอกนี่แตกอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกแดงดีขนาดครับผม
จูมนะคะนี่
หลอด
แต่ดอกหน่อยเนาะ
หลอดลงไปเรื่อยครับผมดินแห้งโอ้ดอกนี้งามครับเมื่อกี้เห็น
ดอกนี้ไม่ขี้เข็นนะจ้าสวยๆเด้อจ้า
<laughs> จุ่ม
อืม จุ่มสวยๆเนาะ
แม่น อืม
<laughs>
ดอกนี้งามอยู่ครับ
อืมยังมีบานอยู่ตัวนี่
มีรอยแตกเนี่ยครับผม
<laughs> มีจุ่มก็มีอ่ะ
เอ้ามีจูมอีกครับผม
เห็นหลวดเดียวสามดอกได้หายมันนี่
โอ้ แจ๋วแจ๋ว
เจียวเลย หายากแห้งเด้อพี่น้องมันนี่ พี่ดอกที่สามพี่ไอ้
อืม บานงามตัวละครับ
งามแล้วเนาะ
บานสวยครับแบบนี้
นี่ขี้ดินเพิ่นซุ่มได้นี่
เนาะ
จ้า นี่จ้ะ
โอ้สีสันสวยงามให้ครับ อืม ไปครับดุนน้ำแม่กิ๊กไปอีกครับสิได้ไล่เป็นได้ครับมื้อนี้บ่อ่านเต็มตาดอกครับแน่เบิ่งครับผม
มันน้อยกับว่าเต็ม
อืมนี่เด้อครับผม
อ้าว
หลายดอกอยู่ครับผม
จุ่มนี่สีคือๆเนาะ
จุ่มนี่คือครับมันนี้อีกครับสอง
จ้า
สี่ห้าหกดอกคุณครับอยู่นี่ เอาเมื่อกี้เก็บเลยครับ อืม
นี่
นี่เนาะ
กับบานแน่นะเนาะ จ้ะ
นี่ครับ
นี่ไอ้บานน้ำงามไอ้
บานงามเนาะ
จ้ะ อีกสอง
นี่คู่หนึ่ง
อุ้มลบพกอุ้มลบพกอีกสอง
อันนี้งามครับผม ยังดอกสุ่มเสื่อนเฉยอยู่เด้อครับผม
จ้าบ่แตกหน่อยเนาะ
นี่ครับ
พุ่นคางทั้งพุ่นอีกจูมนึงไอ้
เอาเอา
จูมสวยๆเลย
เอาไป
จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะ
บานงามครับผม
จ้ะ
โอ้ดอกงามๆอีกครับผมจูมเนาะนี่เนาะ
จุ่ม แม่นจ้ะ
เอ้ย
เมื่อกี้เห็นจุ่มหรือบาน
นี่ครับ จูม
จุ่มคือกันบ่ไปไปเอา
แม่ แต่จูมมันใหญ่เท่าเข้ามากินหัน
จุ่มหน่อยกว่าเนาะ
นี่
จ้ะ
แต่งามนะครับ
งามเลยจ้ะ นี่จ้ะ อึ๊บ บานหน่อยๆเนาะ อีกจ้ะ บางภูมิอย่างนี้อ่ะ
หน่อยเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะจุ่มสวยๆเมื่อกี้เห็นจ้ะ
เอ้ ยทองขาวๆเนาะ
นี่แม่นบ่นี่อ่ะ
อะไร
อืม
อืมกำลังบูดินนี่ครับผม
ก็ นั่น
แม่นเลย
แม่น
เอา
กำลังหมุนดินขึ้นมา
เรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆ เห็นสองดอกได้
ใช่
ท่านยังเงามาอีกดอกนึงนี่
โอ้
นี่
โอ้โห
เอาเอิดเงายังนี่
อุ้ยดอกงามเนาะ
ดอกงามๆเลย จุ่มสวยๆเลยจ้ะ จ้ะ
อืม ทั้งตูมทั้งบาเลยครับผม
อยู่ข้างๆกันเนาะ
นี่ครับผม
นี่ค่ะจุ่มเพื่อน
อืม
จุ่มเพื่อนอิงก็ใหม่นี่ จ้ะ
อืม
อุ้ย
สอนกันเลยเนาะ
สอนกันเลยจ้า
อืมตัวหนึ่งบานตัวหนึ่งกำลังสิบาน
จ้ะ
งามครับ
บานใหญ่อันนึงบานหน่อย
โอ้ยแบบงามครับผม
อุ้ยคือจูมงามแท้ไอ้ดอก
แดงดีเนาะ
จ้ะ ดอกก็ชุ่มชุ่ม เมื่อกี้ก็เห็นเมื่อกี้กูหน่อยเห็นดอกหน่อยไอ้ พี่อีกดอกนึงไอ้เห็นบ่ เห็นนะ
เอาได้ไหมละมาเลย
เอาได้แต่ดอกน้อยคือกัน
อืม
น้อยก็ดอก
อือ เอาครับพี่น้องหาซองโกนนะครับเมื่อกี้
มันโอเค
เห็นว่าเพิ่นได้บักหอยในโกนก็เลยสิลองเบิ่งนะครับ มีบ่เมื่อกี้ในโกนนี่คือจังเห็นแบบแบบ
แม่กิ๊กสิสอง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กิ๊กสิใส่ไฟโทรศัพท์เบิ่ง
นี่เลยครับ
เฮาบ่มีอันไฟหม้อแบตเด้อ้าย นั่นมีอีหลีตัวนั้น
สองหน่วยครับผม เอาเมื่อกี้จกเอา
หน่วย กิ๊กสิใส่มือหน่อยๆเป็นประโยชน์เด้อพี่น้อง
จกเลยครับ พอกิ๊กมือใหญ่จกบ่ได้ครับผม
อืม มือหน่อยก็ได้เปรียบเด้อพี่น้องอุ้ยมันบักใหญ่นึง้อ้าย
โอ นะครับ
หนาเต็มขนาดเลยผมโจกอีกก่อน
เอาเอาข้าแขนเสือเอา
แขนเสือ แขนเสือบ่ได้พันพี่น้อง เด้อ
อืมหอยเดือหอยเลื้อย
หอยนานี่ แซ่บด้วยเนาะไอ้เขียวเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเขาง่ายครับช่วงนี้
บ่มีอันนี้เนาะ
เขาง่ายเขาโกนแล้วครับ
แต่สิมันเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อกี้ว่าเทิงๆก็มีอีกเด้อ
อืม ใช่ล่ะ
เนื้อโกนเทิงเฮ็ดจั่งสิเอาแต่
โอ้โกนถึง
สูงเนาะ
สูงแฮงเลยครับ คิดว่าอยู่ครับเพราะว่ามีน้ำลายเพิ่นห้อยน้ำลายเพิ่นขึ้นไปนะครับนะ
แม่นมีหอยน้ำลายน้ำลายบ่หอย
สิหาวิธีขึ้นเบิ่งอยู่ดอกครับพอได้เมื่อ ต้มแจ่วหรือว่าก้อยไปซั่นนะครับ
ก้อยเนาะ จ้ะ
นี่ครับโอ้ อืมดอกนี้ครับผม
งามๆเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อึ๊บ
โอ้ขาขาวดีขนาดครับผม
ข้าวอยู่อ่ะ
ดอกนั้นเอาได้บ่
ไม่แน่ใจนะ ได้อยู่อ่ะเป็นแห้งซื่อๆแกงได้
อืม
อีกด้วย อืม อันนี้ได้ทองขาวอยู่จ้ะ
อืม เอาในกระตากอะ
แกงใหญ่ๆแล้วล่ะจ้ะ
แกงนี่แหละครับผม อืม
หนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะมีแต่ดอกจิ๋วๆ
<laughs> เอาเพิ่นก็ลดลงตามอัตราของความแห้งแล้งล่ะครับ เนาะ
<laughs> บ่อวบโอ้ แน่นแท้โอ้มันขึ้นได้เครื่องเดียวแต่เนี่ย
อืม
เพิ่นก็เลยแน่นนะ จ้ะ
ยังก็ยังคงลงเหลือได้เก็บอยู่ดอกครับ
จ้ะ
จักสิเก็บได้ไปโดนปานใดเนาะนี่เนาะ
แม่นจะบ่
เพิ่นเริ่มลดลงแน่แล้วครับผม
ดินแห้งเริ่มหายากคักอีหลีจ้ะ
อืม
ดอกจ้า อุ้ย ขางามดิไอ้ท้องก็งามพี่พี่พี่อีกดอกนึง
เนาะ มาแล้วไม่คิดดอกนะ
ตอนนี้ก็ท้องโอเคจ้า สวยอยู่จ้ะ
โอ้ยอยู่ใต้ไม้ครับพี่น้องมัน
จังได้หลาย
ขี่มาว่าแล้ว เฮ็ดกอบ่นี่
นี่ก็
อืมเฮ็ดกอ
กำลัง เห็ดแดงโกจ้า เขาสีแล้วได้ล่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมได้เวลาสรุปผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กแล้วครับผม มื้อนี้ก็หาอยู่ป่าล่างเด้อครับผม บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาครับผมมื้อนี้นี่ครับผมแม่กิ๊กมาฮอดรถพอดีครับผม
อ่า
โอ้ยมึงเนี่ยครับมื้อนี้หาก็หายากแล้วครับเห็ด แต่ว่าก็ยังพอได้เก็บอยู่ครับผม
พอได้แกงอยู่ได้เนาะ
แม่นครับผม
ได้เครื่องตาล่ะพี่น้อง แต่ก็มีแต่เห็ดแดงหนาล่ะเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เห็ดแนวอื่นก็บ่มีละจ้ะพี่น้องได้เห็ดได้เห็ดผึ่งสาดดอกหนึ่ง <laughs> จ้ะ
เห็ดกอก็ได้สองสามดอก
เห็ดกอได้สองดอกสามดอกจ้ะ
สองดอกเนาะ
เมื่อนั้นก็หลายแต่มีแต่แดงหนาล้วนๆเลยล่ะจ้ะจะมีแต่แนวเดียวที่ยังเกิดพอให้ได้เก็บได้แกงเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
เห็ดบดค้อนก็ออกบ่หลายแต่พี่น้องก็เลยบ่ได้พาพ่อกี้ขึ้นไปก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ทันดอกใหญ่นำ จ้ะ นี่ค่ะปลาลางกระตานี่ก็เป็นใส่เสื้อแล้วพี่น้องมีหยังมื้อเช้ามันหนาวหลายเมื่อกี้ใส่เสื้อมาสองตัวจ้ะเสื้อแขนยาวจ้ะ
Yes <laughs>
สายมามันห่อนกับถอดออกค่ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ ธันวาคมปีหกหกจ้า พบกันช่วงอากาศหนาวๆเนาะจ้ะ เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ฝากไว้น้ำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพะลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้า ก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กสิพาไปหาหยังครับผม